ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ลุงช่างครับจะสร้างอาคารพาณิชย์และอยู่อาศัยสามชั้นผู้รับเหมาจะใช้เสาหล่อคานหล่อความแข็งแรงดีกว่าแบบโอเคเข้าใจตรงกันก่อนนะเสาหล่อคานหล่อไม่ใช่เสาไอ้ที่เราเห็นตีนเป็ดเล็กๆนะความหมายนี้คือเขาจะทำ precast แล้วก็มาติดตั้งอาจจะมีเชื่อม plate ไว้ที่ปลายเสาปลายคานอะไรมาเชื่อมแล้วก็เทปูนปิดทำได้นะครับทำได้แล้วก็เพียงแต่ว่าวิธีการคำนวณที่เขาคำนวณก็ก็จะแตกต่างกันไปแต่ความแข็งแรงต้องเท่าเดิมแต่ถ้าเอาแบบถามกันลึกๆเทียบกันแล้วกันระหว่างแบบเราเอาจิ๊กซอว์เป็นชิ้นมาวางต่อกันสมมุติทาด้วยกาวทำไมเราชินใช่ไหมเอามาทาด้วยกาวทาด้วยกาวทาด้วยกาว หรือวางแล้วก็เอากาวแต้มทากับหล่อปูนไปหล่อปูนไปอมไปหล่อปูนไปแน่นอนนะครับไอ้การหล่อในที่ที่มันหล่อแล้วแบบคอนกรีตมันก็ชนกันอมกันเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยความหมายช่างเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมัน rigid มันแนบสนิทกว่ากันแต่ถ้าพรูฟกันในแง่ตัวเลขความแข็งแรงต้องได้เท่ากันพูดกันง่ายๆถ้าสมมุตินะบ้านสองหลังเหมือนกันเดะอีกหลังหนึ่งสร้างแบบหล่อหล่อแบบที่เราปกติเลยเทเสาเทคานอันนึงทำ precast การใช้งานปกติควรจะไม่มีปัญหาสมมุติบังเอิญเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงโอกาสที่บ้านที่ทำ precast รอยต่อจะเสียหายมากกว่าอย่างนี้แล้วกันในภาวะที่ไม่ปกติแต่มันก็มีข้อดีคือมันทำมาจากโรงงานนะครับบางทีบางที่มันเข้าวัสดุเข้าไม่สะดวกแล้วก็อยากจะทำเร็วก็ใช้ระบบ precast ได้ไหมได้นะครับได้ก็ช่างเคยบอกว่าแต่ละแบบมันต้องมีทำมาเนี่ยมันต้องมีข้อดีอยู่แล้วล่ะไม่งั้นมันไม่ทำมาหรอกปรึกษาช่างครับการซ่อมรีโนเวทบ้านระหว่างเราจ้างช่างผู้รับเหมารายเดียวแต่ทำทุกอย่างทำเป็นส่วนๆเช่นร้านทำหลังคาร้านทำประตูหลายๆแห่งแบบไหนคุ้มค่ากว่ากันคล้ายๆกันที่ลุงช่างอธิบายเมื่อกี้นี้ถ้าเราได้ผู้รับเหมารายเดียวไอ้ตรงรอยต่องานจะเป็นเรื่องของเขาเช่นหลังคากับฝ้าสีงานก่อเขาจะเป็นคนรู้เองว่าไอ้ไอ้นี่ก่อเสร็จเขาจะนัดล่วงหน้าไอ้ช่างฝ้าเข้ามาทำได้แล้วแล้วถ้ามีปัญหาเขาจะต้องเป็นคนแก้เถียงไม่ได้เนี่ยไหมครับแต่ถ้าเราเรียกสมมุติเราเรียกช่างทำโครงสร้างเสร็จแล้วช่างทำหลังคามาที่เคยเจอบ่อยคือช่างทำหลังคามาพี่ครับมันเขาทำเสามามันมันเบี้ยวนะพี่มันไม่ได้ฉากแก้โน่นนี่นั่นมันก็จะรับอีกฝ่ายหนึ่งละแล้วเดี๋ยวมาเถียงกันเดี๋ยวก็มาเถียงกันอีกพอสมมติเรานัดมาเอามาดูสิช่างเขาบอกช่างหลังคาบอกมันเสาเบี้ยวไอ้นี่ก็บอกเบี้ยวได้ไงมาวัดกันโน่นนี่นั่นก็จะมีประมาณเนี้ยแบบเนี้ยที่เจอนะครับแต่ถ้าเป็นของเขาเจ้าเดียวเบี้ยวแกก็ต้องแก้หรือก่อไม่ตรงไอ้คนฉาบก็มาแก้นะคือมันต้องแก้ไปในตัวให้จบเพราะฉะนั้นถ้าได้เจ้าเดียวเราจะไม่เหนื่อยนะครับถ้าได้หลายเจ้าเราจะเหนื่อย ยกเว้นงานที่ประเภทแยกออกไปแบบชัดๆอย่างเช่นนะครับเช่นปูลามิเนตเพราะอะไรคุณต้องทำทุกอย่างเสร็จจบสมบูรณ์แล้วเรียกช่างลามิเนตมาปูอย่างเดียวหรือกระเบื้องยางอะไรพวกนี้ซึ่งมันแยกไปชัดเจนเอาโอเคอย่างเงี้ยได้หรือประตูหน้าต่างอลูมิเนียมก็ได้เพราะว่าช่างนี้มีหน้าที่ทำกรอบไว้ให้ถึงเวลาช่างอลูมิเนียมก็มาวัดใส่อย่างเงี้ยได้แต่ไองานที่มันเพศมันต่อเชื่อมกันอะสีกับปูนสีกับไฟ ไฟกับปูนไอ้พวกเนี้ยมันจะมีปัญหาต้องรอยต่องานเสมอ ถ้าเลือกได้เลือกวิธีแรกกระเบื้องแกรนิโต้ปูไม่เรียบแก้ไงดีครับลุงช่างถ้าไม่รื้อมันไม่แก้ไม่ได้มีเคสเดียวที่ที่จะแก้คือถ้ามันเขาเรียกว่าอะไรมุมมันกระเบิกอะสายชาวบ้านอะมุมกระเบิกอันเนี้ยต้องต้องต้องเลาะแผ่นนี้แล้วปูใหม่เพราะอะไรมันอันตรายเวลาเราเดินอะไม่งั้นเท้าฉีกได้แต่ถ้ามันไม่เรียบเรียบและปูไว้แน่นแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้นอกจากเลาะขึ้นมาแล้วปูใหม่ซึ่งบางทีก็ไม่ได้ของดีกว่าเดิมถ้าจะจบเลยอะถ้ามันปูแล้วไม่เรียบแล้วมันจบเลยก็จะมีแค่ว่าถ้าแผ่นมุมแผ่นหรือตรงขอบแผ่นไหนมันมันเงิบขึ้นมาหรือมันกระเบิดขึ้นมาอันนี้ต้องแก้เพราะว่าอันนี้เป็นอันตรายเดินบางทีชึดขึ้นมาเนี่ยไปเลยนะครับเลือดสาดนะครับแต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นทีลุงช่างไม่แนะนำให้รื้อนะรื้อแล้วมันรื้อแล้วมันมักจะเสียมากกว่าได้อะ